สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ download axie ในโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าโหลดยังไง
โหลดยังไงแล้วใช้ยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
อันดับแรก
ครับยังไงครับ
เราก็ต้อง
ไม่ต้องดูนี่ครับ
เปิด Google ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าเว็บของ axie infinity นะครับ
ไหนครับ
ตามลิงก์นี้เลยครับผม
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้เขาหน่อยเนาะ
ครับ แล้วก็กด3ขีดตรงนี้นะครับ โอ้ขอโทษครับผม ไป Play Now ครับผมตรงนี้นะ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ รอมันดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็พอมันได้ขึ้นว่า Open ตรงนี้แล้วกด Open เลยครับผม นี่เขาบอกว่าจะ install เลยไหม เราก็กด install ข้างล่างขวาตรงนี้นะครับ ครับ รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งที่จริงผมลองโหลดมาแล้วแหละนะครับ ก็เดี๋ยวโหลดอีกสักทีหนึ่งไม่เป็นไร รอให้มันโหลดเสร็จนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถ Open ได้เลยเนาะเรากด Open นะ
เป็นมาแล้วไงครับ
Open มาปุ๊บมันก็โหลดสักพักหนึ่งนะครับ มี2ตัวเนาะ คือแบบ โอเคครับผม ก็มีสแกน QR code กับ Shoot from Photo นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบสแกน QR code ให้ดูก่อนนะครับ ว่าทำยังไงนะครับผม
เราสแกนจากไหน
ก็ เราสแกนจากคอมหรือว่าโทรศัพท์เครื่องอื่นได้ไหมโทรศัพท์อื่นก็ไม่ได้นี่ใช่ไหม ก็สแกนจากคอมเอานะครับผม ก็ดูจากหน้าจอตรงนี้นะผมมี
เราต้องเข้าที่ไหนก่อน
โปรแกรมมาวิสทับนะครับ กดที่เข้าไปเลย yes นะครับ
เสร็จแล้วไงครับ
รู้สึกขี้เกียจเซ็นเซอร์จังเลย กด setting นะครับ พอดีงงๆเลย
กด setting ข้างล่างเนาะ
ครับผม แล้วก็โชว์ QR code นะครับ
โชว์ QR code
และ QR code จะโผล่ตรงนี้นะ ก็นี่ครับ
โชว์
QR code มันจะโผล่ ตรงนี้นะ
QR code โผล่ตรงนั้นโอเค
ครับผม
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถืออันนี้
เอาโทรศัพท์มาสแกนนะครับ
เอาโทรศัพท์เดี๋ยวเรามองที่โทรศัพท์
เดี๋ยวเรานี่โทรศัพท์สแกน QR code ตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับ
กด
ซ้ายมือนะ
แล้วก็ไปจ่อที่นู่นเนาะ แล้วไปจ่อที่คอมพิวเตอร์
แล้วกด allow นะ
ไม่ได้ดูครับมันจะขึ้นยังไงครับพอจ่อที่คอมพิวเตอร์แล้วไง ลงมาหน่อยครับเดี๋ยวเผื่อเห็นอันนี้เห็นไม่ได้นะ
โอ้ยภูมิแพ้อีกครับ
ตอนนี้ก็เข้าได้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราจะมาดูการสแกนผ่านอะไร
ใช้รูปภาพเอานะครับ shoot photo
สมมติว่าใครไม่มีคอมทำไงครับเอาล็อกเอาออกไปก่อน เอาออกไปก่อนปุ๊บเวลาเราเปิด axie มาปุ๊บยังไงครับ
เราก็สามารถ shoot from photo ได้นะครับ โดยการอาจจะเซฟ
QR code เอาไว้
QR code เอาไว้นะครับ นี่ก็ shoot from photo เลย แล้วกด allow นะครับ เราก็เลือกรูปมาจากที่เราต้องการนะ
เลือกรูปเราเซฟ QR code เอาไว้แล้วเนาะ
ใช่
อันนี้ไม่ให้ดูนะครับอันนี้ดูไม่ได้เนาะ
ผมเซฟไปแล้ว
QR code ก็ เอามาจากในคอมเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
เราก็ เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
ไม่ได้ดูเนาะอาจจะฉุกละหุกหน่อยนะ ตอนนี้ก็เริ่มเล่นได้แล้ว
ครับผมก็คือ มันง่ายมากครับก็คือถ้าใครสะดวกมีคอมก็เปิด QR code จากคอมจากปุ่ม setting ได้เลยครับ หรือถ้าไม่มียังไงก็กด
เลือกรูป
ใช่ครับกดเลือกรูปเอา
ก็คือเซฟภาพจากคอมก่อน
ยังไงก็เซฟภาพจากคอมอยู่ดีครับผม
เซฟภาพจากคอมมาไว้ในมือถือ
ใช่
แล้วก็เอามือถือสแกนเราปิดตรงนี้เขาดูซิว่ามี2ส่วน แล้วก็จบซะ log out ก่อนครับ
เราเอาก่อนนะครับ
log out ก่อนก็คือมีสแกนมี2ส่วน
มี2ส่วนครับสแกน QR code กับ Shoot from Photo นะครับสแกน QR code คือจะสแกนจากคอมหรือว่าจะเป็นภาพ QR code ของเราเลยก็นะครับที่เซฟมาจากเจ้าตัว Mavis Hub ในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มีShoot Photo นะครับก็เลือกมาจากในแกลเลอรี่ของโทรศัพท์เราเองเลยนะครับผมโอเคครับประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเจอกันครับขอบคุณครับผม